ของ บ่ายวันที่เก้า ธันวาคมสองพันห้าร้อย
ที่อะไร
น้ำดื่มนะน้ำดื่มใส่รถกระบะที่ด้านหลังเลยนะครับน้ำดื่มครับ น้ำดื่มน้ำดื่มนะครับใส่รถกระบะได้เลยนะครับน้ำดื่มใส่รถกระบะได้เลย น้ำดื่มนะครับเดี๋ยวยกใส่รถกระบะได้เลยนะครับน้ำดื่มยกใส่รถกระบะได้เลยนะครับ น้ำดื่มยกใส่รถกระบะครับน้ำดื่มยกใส่รถกระบะด้านหลังนะครับน้ำดื่มนะครับใส่รถกระบะครับ
ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้หลวงปู่อยู่หน้าโรงเรียนซาเลเซียหัวหินนะครับ
ตกลงวัดวังใช่ไหม
ยังยังไม่แน่นอนเหมือนกันหลวงตามีอาการเจ็บขา
เหรอ
ครับหลวงตามีอาการเจ็บขาอยู่
น่าจะวัดวังแหละนะ เพิ่มวาแปะนะครับตอนนี้หลวงตามีอาการเจ็บขานะ ถ้าจะเดินไม่ค่อยจะไหวครับ
น้ำดื่มครับแต่รอใส่รถกระบะด้านหลังนะครับ รอสักครู่ครับเจ้าที่ไม่ทันครับ
อ่านะครับหลวงตอนนี้หลวงตาบุญชื่นนะครับอยู่หน้าโรงเรียนซาเลเซียนหัวหินนะครับตอนนี้ประชาชนเยอะมากเลยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ
น้ำน้ำดื่มแต่รอใส่รถกระบะด้านหลังนะครับ รอรอสักครู่ครับเจ้าที่ไม่ทันครับรอสักครู่ครับ
โอเคครับจะเป็นทั้งหมดได้นะครับกดนี้นะครับเข้าแล้วนะครับ
น้ำดื่มนะน้ำดื่ม
ครับตอนนี้ประชาชนเยอะมากเลยนะครับในเมืองหัวหินตอนนี้เยอะมากเลยนะครับ
น้ำดื่มที่มาถวายหลวงตานะครับรอใส่รถกระบะด้านหลังนะครับ
ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์เพจด้วยนะครับ
น้ำดื่มนะครับรอใส่รถกระบะด้านหลังนะครับรอสักครู่นะครับเจ้าที่ไม่ทันนะครับรอสักครู่
ยกเลยนะครับข้างหน้านี้ยกไปรอ
น้ำดื่มครับเดี๋ยวรอใส่รถกระบะด้านหลังนะครับรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวที่ไม่ทันนะครับ น้ำดื่มจะไปทานบ้านก็ได้นะครับ ตาแกให้นะครับ ทานบ้านก็ได้นะครับ น้ำดื่มเดี๋ยวรอใส่รถกระบะด้านหลังนะครับน้ำดื่มเดี๋ยวรอใส่กระบะด้านหลังนะครับน้ำดื่มนะครับ
สวัสดีจ้า เดินไกลเลยเนี่ยเพจเนี้ย
น้ำดื่มเดี๋ยวรอใส่รถกระบะด้านหลังนะครับเดี๋ยวรอใส่รถกระบะด้านหลัง เป็นวางมอไซค์มอไซค์ตาม
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพจด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพจด้วยนะครับ ตอนนี้ประชาชนเยอะมากเลยนะครับประชาชนเยอะมากเลยนะครับตอนนี้
น้ำดื่ม
ในเขตพื้นที่เมืองหัวหินนะครับ
บ้านบ้างก็ได้นะครับ
ได้ลงไหม
น้ำน้ำดื่มนะครับเดี๋ยวรอใส่รถกระบะด้านหลังนะครับน้ำดื่มเดี๋ยวรอใส่รถกระบะด้านหลังนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวใส่รถที่ตามหลังมานะครับน้ำดื่มนะใส่เรารอใส่รถที่ตามหลังมานะครับน้ำดื่มนะครับ
ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับตอนนี้หลวงปู่อยู่ หน้าหัวหิน ซอยแปดสิบแปดนะครับหัวหินซอยแปดสิบแปดฝากกดไลค์ฝากแชร์เพจด้วยนะครับเป็นข่าวสารกันตลอดทางนะครับ
น้ำดื่มรอใส่รถกระบะด้านหลังนะครับเดี๋ยวใส่รถกระบะด้านหลังนะครับน้ำดื่ม
ประชาชนเยอะมากนะครับประชาชนที่รอถวายน้ำกับหลวงปู่นะครับเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ แน่นทั้งหัวหินเลยนะครับแน่นทั้งหัวหินเลยฝากกดไลค์ฝากแชร์เพจด้วยนะครับ
น้ำดื่มเดี๋ยวรอรถกระบะด้านหลังนะครับน้ำดื่มน้ำดื่มเดี๋ยว รอรถกระบะ
ครับประชาชนเยอะมากเลยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ